การคุยที่เหนือชั้นและไม่เป็นของตาย ประโยคที่ควรจะคุยมากที่สุด คือการขอบคุณนะที่คุณเคยเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตของฉันอะเคยเป็นส่วนหนึ่งในประสบการณ์ที่ให้ฉันเติบโตมากขึ้น คำพูดลักษณะนี้ไม่ได้บ่งบอกว่าปิดโอกาสไม่ให้กลับมา และไม่ได้บ่งบอกว่าคาดหวังให้คุณกลับมา ซึ่งคำพูดลักษณะนี้มันทำให้อีกฝ่ายลดอีโก้ลงมา เพราะมันคาดเดาไม่ได้ว่า เอ้ย มันยังรอเราอยู่หรือเปล่า เฮ้ย หรือว่ามันจะเดินหน้าต่อไปวะ เฮ้ย หรือว่ามันมีคนใหม่วะสองครับ คือการอวยพร เออทำอะไรก็ขอให้ประสบความสำเร็จนะ ประโยคนี้ไม่ได้บอกว่า อยากกลับไป และไม่ได้บอกว่าเราตัดใจ และไม่ได้บอกว่ามีคนใหม่ สิ่งนี้มันทำให้ reptilian brain ของอีกฝ่ายรู้สึกเป็นมิตรมากขึ้น 3 ครับ คือการยินดีด้วย ซึ่งสิ่งนี้ทำให้ reptilian brain ของอีกฝ่าย ปลดอีโก้หรือวางอาวุธลงทั้งหมด ถ้าคุณต้องการให้แฟนคลั่งรักครูคมเคยสอนไว้ในคอร์สจิตวิทยาสายมืดกับความรักครับ ราคาเต็ม 8,900 บาท ถ้าใครสมัครในคลิปนี้นะครับ จะแถม 13 จิตวิทยาชนะเกมรักราคา 3,900 รวมถึง 37 เคล็ดลับพูดให้คนประทับใจราคา 3,900 นะครับ รวมถึง 39 จิตวิทยาต่อรองชนะมือที่ 3 ราคา 3,900 มูลค่าทั้ง 4 คอร์สเนี่ย 19,600 บาท ถ้าใครซื้อในคลิปนี้นะครับ โปรพิเศษเพียง 990 บาทเท่านั้น ใครสนใจก็capture คลิปนี้แจ้งทีมงานได้ที่ไลน์แอดสิทธิพิเศษเหลือเพียง 5 ท่านสุดท้ายเท่านั้นครับ